อะยัง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติด
วาวให้หน่อย ยกวาวยกวาว
อ่ะสวัสดีนะครับผม
ยกงาน
<laughs> ยกเพลิน
ยกเพลิน
ไปออกมา แหมมันแรงจริงๆคันนี้ เฮ้ยมีที่ปัดน้ำฝนด้วยอ่ะ เท่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยออกไม่ได้ พี่สันจะพาไปนานะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มา มาเลย มันฟรีน่ะ เลยเลย ไปเด้ เฮ้ย ไม่ขึ้นไหมเนี่ยเอ้ย
สี่สิบแล้ว
แหม่สับ
จับสี่โอ้โห
สับแบบแทบเอี่ยวเลยอ่ะโอ้โห
อ่าโหแรงมาก
เฮ้ยไม่ได้สี่สิบเอง
พอไปทาง
ไปไหนเนี่ยไปนาใช่ไหม
ไปนาไปนา พาไปดูสำรวจทางหน่อย เขาบอกว่าทางยาก
ทางเป็นไร
บอกมันเละ อยากดูเละๆฮะ
เฮ้ยเขามีอะไรขวางน่ะ เฮ้ยเขามีอะไรขวาง
ไปยกออกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าเนี่ย เฮ้ยล้อหลังจะหลุด เฮ้ย ล้อหลังจะหลุด มันไม่ติด โอ้ยันมาเนี่ยมันแรงจริงเนี่ย ที เอส ร้อยห้าสิบ
เข้ามาติดกันหมดอ่ะ
ฮะ
ของคนอื่นมาติดหมดพี่สันไม่ติด
อันนี้ อันนี้อะไรลองกำลังใช่ไหมเนี่ย
ลองกำลังรถ โอ้ดูดิสายพานมันวิทน้ำขึ้นเนี่ย เนี่ย สายพานจระเข้นะ
เฮ้ยสะพานจระเข้นี่
อืม
ของก็ดีจริงๆไหนไหนลองถอยแล้วไปใหม่ดิ
ก็ดีไม่มีติด ถอยไปมาติดใช่ไหม
อ่ะถอย
ลองดูก่อนทำแล้วอย่าไป
เออ คนบ้าเนี่ย ติดของจริง เฮ้ยเฮ้ยติด เฮ้ยขึ้นแล้ว ไม่ติดอ่ะ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวลงข้างทางเฮ้ย ติด มาเด้ ติดยังไงเอ้า เอ้ย ไม่มันติดอ่ะ เอ้ย ยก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 
เหยียบตรง
เอ้า แบตหมดไว้สัน
ความติดยากนะ
ฮะ เอา
เอาไหม
เฮ้ยแบตหมด เอาไง เฮ้ย นึกว่าแบตหมด อันนี้จะทำอะไรลองให้ดูว่ามันติดไม่ติดใช่ไหม
ได้
ไม่มันติดอ่ะ
รถ
ทดสอบรถ โห
โอ้โห
เนาะ
ตอนหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาเรื่องฝนก็ตก ชาวบ้านเขาก็ดูเขาด่าน่ะทั้งหลังนั่นน่ะ นั่นน่ะ
นั้น นั้นแมน
กำนันแมน
นั้นแมนต้นแรง
อ่าตอนนี้เขาด่าพี่สันอยู่นะครับ
หรือว่าจะไปนาทางทางเล็ก
แล้วมันเละอย่างงี้
เขาเขาว่าจะมาทำนะ
แล้ว
หลายวันแล้ว
ตอนแรกมันเป็นปูนไม่เลย
ใช่มันมันเป็นทางปราบเซียน
ทั้งปั๊มเปลี่ยน ก็ไม่เห็นมันติดอ่ะ
คนอื่นมาติดหมดฉันมาไม่ติดอ่ะ
เออ อะไรวะ อะยัง
อืม
โอ้
หายแล้วยัง หายแล้วมั้ง
หายแล้วหายแล้ว
ไหน
กลับตรงไหนอ่ะ
นี่ได้ไหม
ไม่รู้
นี่ได้ไหม
ได้เอาเลย ไปเลย อีก ขวา ล้อหลังจะหลุดเลยอ่ะ พอ อีกทีนึง เดี๋ยวขึ้นก่อน เอาขอให้ลองเขาจะลองดูรถ ไป เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว เออแรงเหมือนกันนะนี่ เอาละครับขากลับ ไปได้ เฮ้ย แม่ เฮ้ย ฝาแรบ เหี้ยนะฝุ่นเอาไปเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเต็มโทรศัพท์เลย เบา แบตรุดแบตรุด หมดเลย
แบตหมดใช่ไหม
ดูโทรศัพท์ดิ โห
โมแบตร่วงเลย
ดูโทรศัพท์ดิ โอ้โห เฮ้ยไม่ติดอะไปได้ไงวะ
แน่นอนป่ะ
แน่นอน
โอ้
อาจจะไปตัดตัดทำ อะไรนะเทเลอร์
ทำหัวลาก
หมดเลยแมสเมิร์ด
โอ้โหเละหมดเลยอ่ะพี่โอ้โหทิ้งเลย
หมดเลย ทิ้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปยกกระบะออก
อ่า
นะเนี่ย ฮะ ไม้หล่นที่ทำกระบะออกแล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นแบบวงเดือน
อ่าไหน อ๋อ
ตัววงเดือนแล้วก็จะต่อ
ไหน
ต่อ ต่อมานี่
อ๋อต่อมาถึงนี่เลยไง
ได้จะถอดกระบะออก
มาต่อถึงนี่ใช่ไหม
ได้จะเสริมอีกล้อหนึ่งกลายเป็นหัวลาก
เออได้ได้
หนึ่งเดียวในไทยแน่นอนอีแตน
เดี๋ยวจะลองมาดู
แตนหัวลากเฮ้ยดับอีกแล้ว
เฮ้ยดับ เอาโอเคตามนี้นะครับผม โอ้โหหมดเลยโทรศัพท์ผมเละเทะหมด สั่งเขาเอารถมาเทสให้ดูนะครับว่ามันลุยได้จริงคนอื่นก็ผ่านไม่ได้พี่สันก็ผ่านได้นะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะไปใส่ยางปืนใหญ่
พลังยันมา
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเฮ้ยมันใส่ดอกนั้นได้เนี่ยดอกบั้งอะ
ได้ความสมโภคแต่ว่ามันต้องปาดนี่ออก อันนี้ติดเนี่ย
ปาดเลย
เนาะ
แก๊สเป่า
ตัดนี่ออกเลย
อืม
โอ้ใส่บ้างมันก็ไม่ติดเด้
เอ้าก็วิ่งลงมาในนาเลยเนี่ยอยากรู้มันติดไหมเอาใครอยากเห็นพี่สันใส่ดอกเอ้ยใส่ดอกบ้างนะแล้ววิ่งลงไปในนานะ
ใส่ยางปืนใหญ่ปะ
ใส่ยางปืนใหญ่อะ
อ่า
ดูดิว่ามันจะติดไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคนละ คนละหนึ่งหนึ่งปิ๊บหนึ่งปิ๊บ
ที่แรกนะว่าจะไปทำอีแตนแล้วคนนี้เสียดายหัวเพราะว่าแผงแอร์มันรั่วแล้วแต่อันนี้ใหม่
หนึ่ง อ่า
บอกเสียดายหัวมันกันฝนกันอะไรได้อะไรเงี้ย
เหมือนกระทะข้างไหนมันเบี้ยวข้างนู้นเนี่ย
ข้างนู้นผมตีมัน
อืม ว่าแล้ว
มันอัดไม่เข้าเลยตีมันมันเลยเบี้ยวเลย
ยังว่าขับมาเมื่อกี้เหมือนล้อมันจะหลุด
อืม ฝั่งมันก็จะตีใหม่
อ่ะ ได้ความ เดี๋ยวไปสั่งก็จะเอาใส่ยางบ้างแล้วก็วิ่งลุย <laughs> ทางนาดูดูมันจะติดหรือเปล่ายางปืนใหญ่นะครับ อ่ะโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ หมดเลย
ใหม่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว